ครับนี่มาเจอช่องเสรีครับ วันนี้ มาเบิ่งควายหน่อยครับพี่น้อง ต้นสะเดามัน เออ เคลื่อนยังนะ มันหักครับ วันนี้บักทองมันสิมา มันสิมาเล่นซ่อนแอบกับหมู่ แต่หมู่เมื่อยแล้วล่ะ เลยบ่อยากเล่นนำบักทองเลยเล่นคนเดียว นี่ห้อยย่ำๆก็มีแต่ควายนะครับนี่ มีแต่ควาย อ๋อ บักทองคือดื้อแท้วะวันนี้ บักทอง บักทองเป็นน้องสุดเด้อครับ นี่นะ ก่อนหน้านี้เขาเล่นหลายกว่านี้นะ นี่เขาเขาสิมักแบบ ไปแอบไหม เขาไปแอบ ใส่คนเอ้ยใส่กล้วยวะ อือ โอแก้วออกมา คือ เขาไปแอบกันนะครับพี่น้อง สมผุนบ่ยอมแล้วยางมาแล้ว เล่นซ่อนแอบกัน คนหนึ่งเอ้ยตัวหนึ่งหาตัวหนึ่งแอบ นี่ ตัวนี้ส้นคน แม่นบ่ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย ตอนตอนนี้ก็เล้าเขาอยู่ครับบักทองก็เล้าเขาอยู่ เอาไว้ส้นกับ บัว เออสิงหาบัวสิงหานะครับ อ้วน อันนี้ก็เลี้ยงควายแบบพอดีบ่อ้วนครับ อ้วนหลายบ่ได้เมื่อยเจ้าของ ปวดหลัง แบกหญ้า ตัวตัวนี้คืออ้วนแห้งครับลักกินอาหารบักเพชร ไอ้บัว อันนี้ก็ อืมดื้อ ดื้อแท้ นี่นะ เดี๋ยวผมจะพาไปบึงกันนี่นะ มุกดา แขวกี่เล่มแล้ว ยิงแขวมึง ยิงแขวสิกูกลุ่มตามกองเห็นอย่างเดียวนี้เอาดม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  เขาดมกัน นี่แขวครับแขวแขวแขวเขา อันนี้ก็เป็นฟันน้ำนมนี่นะครับ อันมาเว้ย เออแม่นบอก ดื้อแห้งหาวน้ำนี่ ถึง ถึงน้ำบ่ได้ครับ แลนแลนแลนบ่หูคนเลย อันนี้ก็บัวตองพีสุด น่าสิแม่นนะพีสุด ในรุ่นอันนี้นะครับ เอาสิแบบ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่นิดนึงแต่ตัวตัวนั้นสิใหญ่กว่าหมู่ซื่อ เขาสิไปแบบ เฮ็ดเสียงแบบ เฮ็ดคือเสือไหมครับ เสียงใหญ่ๆ เดี๋ยวควายมันสิย้านบ่ว้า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  ยาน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 ครับเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาบักทองบ่ย่านอยู่ตัวเดียวบัดที่นี่สิส้นฮอดข่อยอันนี้ก็เป็นการเล่นซ่อนแอบกับควายนะครับ ส้นกันแล้วบัดที่นี่ เป็นไง หืม เออสิมี ตัวนี้กับบัวค่ำครับอันนี้เป็นบัวแก้วน้องน้องสุดในรุ่น ที่อยู่บ้านยายค่ำครับนี่คือน้องสุดแต่ใหญ่ที่สุด ใหญ่กว่าหมู่ อันนี้ก็เป็นรถไถที่เขาฝากไว้นะครับ นี่ตัวมันบ่ล้มใส่รถไถ เดี๋ยว มีเหล็กเด็ดๆให้ ท่านผู้ชมเบิ่ง ต้นไม้ล้มใส่ เอาบ่มีเหล็กตัวนี้โอ้ว่ามีเหล็ก เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งผานไถเด้อ โอ้ย เป็นผานไถแตงโมนะครับ สงสัยน้ำมันเสาะน้ำครับ มันแรง โอ้ดีตัวเขาบ่รถเขาบ่เป็นหยัง เอ้ย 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 ตูดบักทองเหยียดตูดบักทอง จ้าบเอา บักทอง มานี่ เดี๋ยวพาไปดู ลูกของ ลูกพี่เสือนะครับลูกของลูกพี่เสือ เดี๋ยวไปดูลูกตัวแรกเขาก่อน ที่เขาชอบมากๆนะครับที่เขามาคอกควาย ก็เพราะตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวเด็กครับเพราะว่าสวย ใช่ไหมบัว อันนี้ท่านผู้ชมจะให้ตั้งชื่อว่าอะไรก็ตั้งนะครับ ให้ท่านผู้ชมเรียกเอาเองนะครับ สามารถได้หลายชื่อ อันนี้ก็เป็นควายตัวที่ พี่เสือให้ผมนะครับแบบยังไงอะ ให้ลูก ให้เอาลูกออกครับ มันก็จะอ่างใหญ่ๆแต่มันจะไม่ค่อยอ้วนครับ ต้องฉีดยาถ่ายพยาธิ เฮ้ย กินนอนกินนอนเนาะ อ้วนแล้วเด้ บักเพชรนี่มันบ่ค่อยหายครับมันเชื่องนี่ เมียเขาสุดที่รักของเขา เลี้ยหอดขาผมมึง สุดที่รักของเขา เดี๋ยวนี้ผมก็บ่ได้บ่ค่อยได้ปล่อยครับ เพราะว่ามันฝนมันตกดุ ถึงจะอากาศมันบ่ค่อยร้อนนำนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ มันบ่ค่อยสมประกอบ คอกมัน ย้านปล่อยไปแล้วมันแบบ พากันแล่นทะลุลวดแล้วมันก็ไปกินข้าวเขาครับ ผมก็เลยย้าน เดี๋ยวผมสิปรับแต่งแล้วผมก็สิเอาควายลง เดี๋ยวผมสินั่ง มุกดา มุกดานี่เขาได้เล่นนำ ได้เล่นนำคนเขาเลยเชื่องครับ คือแต่ก่อนสามตัวนั้นก็บ่ค่อยเชื่องปานใด เล่นกับมุกดาแล้วก็ไปจับเชื่องเลย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย หนักหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้ก็แม่สาวครับ เพิ่งถือไปดอกสองดอกนะครับ ลูกชายสอเสือ จัดไป ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องซีเรียนด้วยครับ ขอบคุณครับ